สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้รังพลังประชารัฐแตก วุ่นหนัก สมาชิกพรรคพลังประชารัฐนับร้อย ยื่นกกต.สอบมติขับก๊วนธรรมนัสไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2565 มีรายงานว่านายแสวงบุญมี รองเลขาธิการกกต.รักษาการเลขาธิการกกต.ปฏิบัติหน้าที่นายทะเบียนพรรคการเมือง ได้มีหนังสือที่ 0015/1546 ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 65 แจ้งผลการตรวจสอบการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย ของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และอดีตสสที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับรวม 18 คน กลับไปยังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ตามที่ก่อนหน้านี้นางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มีหนังสือสอบถามมาเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2565 โดยหนังสือของนายแสวงระบุว่า ได้ตรวจสอบการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองจากระบบข้อมูลพรรคการเมืองของกกต.พบว่ามีสสสมัครเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยจำนวน 18 คน เมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 2565 อย่างไรก็ตาม กรณีมติขับ 21 สส พรรคพลังประชารัฐยังคงเป็นปัญหา โดยนอกจากนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จะยื่นหนังสือขอให้กกต.ตรวจสอบแล้ว ล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา นายสมัยรามันอุดม ซึ่งอ้างเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ พร้อมพวกรวมกว่า 100 คน ได้ยื่นคำร้องต่อกกต.ตามมาตรา 42 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 โดยอ้างว่ามติขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสบัญชีรายชื่อและสสพลังประชารัฐ รวม 21 คน ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขณะนี้อยู่ระหว่างสำนักงานดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้น ก่อนเสนอกกต.พิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งคาดว่าจะเข้าที่ประชุมกกต.ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมกับหนังสือพรรคพลังประชารัฐที่รายงานมติขับ 21 สส และหากกกต.เห็นว่าการดำเนินการมีมติขับดังกล่าวเป็นไปตามที่กฎหมายและข้อบังคับกำหนด ก็จะมีมติรับทราบตามกระบวนการ ก็จะมีการแจ้งหนังสือไปยังสภาผู้แทนราษฎรภายใน 3 วัน ซึ่งจะทันเส้นตาย 30 วันที่จะครบกำหนดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้มาตรา 42 พรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ได้บัญญัติว่าในกรณี สมาชิกซึ่งเป็นสสคนหนึ่งคนใด หรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า 100 คน เห็นว่ามติของพรรคการเมืองที่ตนเป็นสมาชิกอยู่ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ หรือกฎหมายอื่นให้มีสิทธิ์ร้องขอต่อกกต.เพื่อพิจารณาวินิจฉัย ถ้าคณะกรรมการวินิจฉัยว่า มติใดของพรรคการเมืองขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้หรือกฎหมายอื่น ให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งเพิกถอนมติดังกล่าวได้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนแจกกล้วยออก จัดกินที่ไหนล่ะครับทีนี้ เริ่มกัดกันแล้ววุพรรคนี้ สงสัยว่าจะกลัวโดนยุบพรรคละสินะ อ้าวบรรลัยแล้วพรรคพลังประชารัฐ การเมืองนี่สนุกกว่าการดูหนังดูละครอีกนะเนี่ย โทษคือยุบพรรคนะจ๊ะ ระวังให้ดี กล้วยหมดแล้ว งานนี้พรรคแตกแน่นอน รองยุบพรรคตัวเองหรือเปล่า งานนี้รัฐบาลประยุทธ์สะเทือนหนัก เพื่อไทยฟันธงเฮือกสุดท้ายรัฐบาลประยุทธ์ใกล้ล่มสลาย บิ๊กตู่ใกล้ร่วง ชี้สองทางจบ ไม่ยุบสภา ก็ต้องลาออก โดยเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สส.เชียงรายพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดเผยว่า การอภิปรายมาตรา 152 ที่จะถึงนี้พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งข้อมูล ข้อเท็จจริง ในหลายเรื่อง ซึ่งเป็นประโยชน์มากหากรัฐบาล รับฟังและนำไปปรับใช้ ให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อประโยชน์ประชาชน แต่น่าเสียดายที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ให้ความสำคัญ และไม่ใส่ใจที่จะรับฟังคำแนะนำของพรรคร่วมฝ่ายค้านครั้งนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านจะอภิปรายไปที่ต้นตอของปัญหาและมุ่งอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ที่จะต้องรับรู้ทุกเรื่อง แม้จะมีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบ แต่คนเป็นหัวหน้ารัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เมื่อประเทศมีปัญหายิ่งต้องรับผิดชอบมากขึ้น นายวิสารกล่าวว่าวิกฤตประเทศที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์ทุกปัญหาส่งผลกระทบกับประชาชนโดยตรง ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้อง น้ำมันแพง หมูแพง แม้แต่ไข่ไก่ ยุคนี้ยังราคาสูงถึงฟองละ4 บาท ประชาชนจะอยู่อย่างไร พลเอกประยุทธ์มีความสุขกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบนความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศ ถึงเวลานี้คือการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมารัฐบาลบริหารประเทศบนความมีอคติไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ปัญหาที่ตามมาคือแก้ปัญหาไม่ตรงจุด นอกจากนี้ช่วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิดที่จะยื้ออำนาจให้นานที่สุด แต่จากวิกฤตที่เกิดขึ้นเชื่อว่ารัฐบาลใกล้ล่มแล้ว เพราะปัญหารุมเร้าทั้งปัญหาความแตกแยกของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคกำลังคิดถึงการเอาชนะในสนามเลือกตั้งมากกว่าการแก้ปัญหาให้ประชาชน พลเอกประยุทธ์ยังคงมุ่งเน้นในการบริหารการเมือง ยึดติดอำนาจบนความเดือดร้อนของประชาชน หมดเวลาของรัฐบาลแล้ว จะรั้งอำนาจเพื่อสร้างปัญหาต่อไปทำไม ปัญหาของประเทศเวลานี้ยุบสภาหรือพลเอกประยุทธ์ลาออก คือทางออกจากวิกฤตประเทศ นายวิสารกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ